สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ GoodLifePodcast ที่ที่เราจะค่อยๆคคุยกัน ค่อยๆเข้าใจตัวเอง และค่อยๆโต ในแบบที่ใจไหว วันนี้อยากคุยเรื่องหนึ่งครับ ที่หลายคนรู้สึกอยู่ลึกๆ แต่ไม่กล้าพูดออกมาดังๆ คือเรื่องของการไม่อยากไปต่อกับบางอย่างที่เราเคยเลือกไว้ แต่อาจรู้สึกผิด รู้สึกว่าเราทิ้งมัน รู้สึกว่าเราล้มเลิก แต่จริงๆ แล้ว คุณอาจแค่โตเกินกว่าที่จะยังอยู่กับสิ่งนั้นได้แล้วก็ได้ ข้อที่หนึ่งทำไมเราถึงรู้สึกผิด เวลาจะวางบางสิ่ง เรามักถูกสอนให้อยู่กับคำว่า สู้ต่อ ให้อดทน อย่าทิ้ง แต่อยากให้คุณรู้ว่า การวางไม่ใช่การล้มเหลว การหยุดบางทีก็เป็นเรื่องของการเลือกใหม่ที่ดีกับใจเรากว่าเดิม ข้อที่สอง ตอนที่คุณเลือกสิ่งนั้น คุณยังไม่ใช่คนวันนี้ วันที่คุณเริ่มต้นสิ่งหนึ่ง คุณเชื่อในบางอย่าง คุณมีอีกพลังชีวิต และคุณอาจต้องการสิ่งนั้นเพื่อรอดในวันนั้น แต่เวลาผ่านไป คุณเติบโต และคุณอาจไม่ต้องการสิ่งเดิมอีกต่อไปแล้ว นั่นไม่ผิดเลยครับ มันคือธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลง ข้อที่สาม การเติบโตเท่ากับกล้าที่จะวางของเก่าที่ไม่ใช่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องแบกของทุกชิ้นที่เคยรักให้ติดตัวไปตลอดชีวิต บางสิ่งเคยสำคัญ เคยใช่ เคยให้ความหมาย แต่วันนี้มันอาจไม่ใช่รากที่ต่อยอดอีกต่อไป ข้อที่สี่ ความสัมพันธ์ เป้าหมายเก่า ตัวตนเดิม ถ้าไม่ใช่ ก็ไม่ต้องไปต่อ ไม่ใช่เพราะสิ่งนั้นไม่ดี บางอย่างเคยช่วยเราเดิน แต่อาจไม่ใช่คู่ชีวิตระยะยาว เลือกแล้ว วาง คือการให้เกียรติกับสิ่งนั้นด้วย เพราะเรารู้ว่ามันไม่ใช่ทางที่ใช่แล้ว ข้อที่ห้า บางอย่างแค่ไม่ใช่ตอนนี้ บางทีความฝันเดิมยังมีอยู่ แต่ไม่ใช่ในปีนี้ เพื่อนบางคนเราไม่แชทอีก แต่ก็ยังนึกถึงด้วยความอบอุ่น ใจเรามีจังหวะของมันเอง ไม่ต้องเอาทุกอย่างไปพิสูจน์ต่อ ข้อที่หก ความกล้าที่จะไม่ไปต่อ คือพื้นที่ของความแข็งแกร่ง เราฝืนอยู่กับสิ่งเดิมเพราะกลัวคำว่าล้มเหลว แต่ความจริง แค่เรารู้ว่าเราพร้อมเดินออกมา ก็ถือว่าเราชนะ ไม่ชนะใครหรอกครับ แต่เราชนะความรู้สึกผิดในตัวเองต่างหาก ข้อที่เจ็ด เราโตแล้ว เราเลือกที่จะวางด้วยความรักได้ สิ่งที่เราปล่อยไม่ได้แปลว่าหมดคุณค่า มันแค่ทำหน้าที่ของมันแล้ว พาเรามาถึงจุดหนึ่งแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะเดินต่อ เบากว่าเดิม และเติบโตมากกว่าเดิมครับ ขอบคุณที่ยังฟังอยู่ตรงนี้นะครับ และถ้าตอนนี้มีบางอย่างในใจที่คุณยังไม่แน่ใจจะวางยังไง ยังไม่ต้องวางก็ได้ครับ แค่เริ่มยอมรับว่าใจมันกำลังเปลี่ยนก็พอ เจอกันใหม่ อี พี หน้าใน GoodLifePodcast ขอให้คุณใจดีกับตัวเองอีกนิด และพาใจโตอย่างนุ่มๆต่อไปนะครับ สวัสดีครับ